ดุจดวงแก้วแพรวพราวแสงแวววาวสดใส นำชีวิตก้าวไปให้มีคุณค่าล้น เปี่ยมด้วยความดีงามก่อขึ้นเป็นตัวตน มุ่งมั่นเพียรฝึกฝนให้เราเป็นคนเลิศล้ำ ถิ่นแดนของเรานี้สามัคคีศึกษา มุ่งสร้างสรรค์คุณค่าสร้างเราเป็นผู้นำ ปลูกความเป็นคนดีปั้นเราเป็นคนงาม เรารักนามสามัคคีศึกษาเกรียงไกร
สวัสดีครับกระผมนายไตรวิทย์บุญประดิษฐ์รองประธานนักเรียนโรงเรียนสามัคคีศึกษาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยานิสาต้นกัญญานะคะ คณะกรรมการ สภานักเรียนโรงเรียนสามัคคีศึกษาค่ะ สำหรับมาตรการการป้องกันไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของโรงเรียนสามัคคีศึกษานะคะ หนึ่งเลยก็คือ เราจะมีจุดคัดกรองให้นักเรียนทุกคนได้วัดอุณหภูมิกันนะคะ
ก็สองเนี่ยจะเป็นการเว้นระยะห่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าแถวซื้ออาหาร การเดินในโรงเรียนหรือการเรียนในห้องเรียนครับ แล้วก็สามเนี่ยจะเป็นการมีการจัดตั้งจุดล้างมือเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ล้างมือด้วยสบู่นะครับ
สี่นะคะ ก็คือทางโรงเรียนสามัคคีศึกษานั้นก็จะรณรงค์ให้นักเรียนทุกคนนะคะ สวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะ
อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ
อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ
แสบคงเป็นธงชัยให้เราอยู่เหนือฟ้า
บ๊ายบาย
มั่นบูชาคุณธรรมเลิศล้ำวินัย ไฟสร้างสรรค์มันศึกษานักกีฬายิ่งใหญ่ ก้าวนำหน้าไปเราใช้เทคโนโลยี พวกเราภูมิใจรักสามัคคีศึกษา ชีพชนล้ำเลอค่าปัญญาเพิ่มศักดิ์ศรี
ทีมข่าวประชาสัมพันธ์โรงเรียนสามัคคีศึกษา รายงาน
เทิดคุณครูอาจารย์ท่านทุ่มเทชีวี สร้างแดนดินสร้างคนดีสู่สังคมไทย